มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่อยากเป็นลูกค้าของ AP Jet Ski Jet Ski สี่ จังหวะที่ราคา ไม่ถึง หนึ่งแสนนะครับ นี่กับเจ้า Wake หนึ่งห้าห้า นะครับนี่ พันห้าร้อยซีซี สี่ จังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า ไม่มี supercharge โอ้ยดูวิ่งนี่นี่ ลำนี้ มีเสาลากมาให้ ด้วยเรียบร้อยนะจ๊ะ เอาไปลากกล้วย ลากโซฟา ลากอะไรที่อยากจะลากได้หมดเลยนะจ๊ะ นี่เป็นเครื่อง หนึ่งห้าห้า ไม่มี supercharge ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สวิตถูกกว่า นี่ มาแล้วมาแล้ว นิ่มๆเลยนะครับลำนี้ ก็ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดนาน ถ้ามันวิ่งได้ขนาดนี้ แล้วราคาแบบนี้ คนตกใจว่าทำไมผมขายถูกนะครับ เรือมีปัญหาหรือเปล่า ผมวิ่งได้ขนาดนี้นะ นี่ก็ท่านใด สนใจเรียนเพิ่มเติมรีบทัก inbox มาเลยนะครับ